แล้วฝนก็จะไปไม่โดนถ้าเรามาปิดอยู่ตรงนี้เขาเคยอยู่
อ้าวบางทีฝนมันมาตรงเนี้ย
ตอนไปอาเซียน
มันไม่ได้มาทางนู้นหรอกฝนมาทางเนี้ย
โอ้ยมันก็ได้เหมือนกัน
บางทีมันมาทางนู้นก็ได้
ตอนไปอาเซียน
บางทีมันตกมาตรง
มันมาได้หลายทาง
มาได้แต่ทางด้านล่างก็ได้
ต
ฝนละ
อนไปอาเซียนอ่ะไม่ไปถึง
ลุกขึ้นมาจากด้านล่าง
มาจากข้างหลังก็ได้
ตรงนี้ ฝนไล่ตามเรา
ฝนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตาม
หรือจะมาแบบแนวเฉียงหรือจะมาแบบ
ได้ไปไหมอาเซียนของเรา
ฝน
ได้ไป
มีหลายลักษณะ
มาแบบหกเหลี่ยม
ซึ่งมาแบบหลายเหลี่ยมวงกลมและหลายลักษณะ ซึ่งลักษณะวงกลมก็คือลูกเห็บ มันไม่ใช่ลูกเห็ดแต่ผมชอบเรียกว่ามันลูกเห็บ
ลูกเห็บ
เห็บ
มันจะลูกเงือก
เห็บ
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 นั่นแหละรู้หรอกว่า
ไม่ใช่เห็ดไม่ใช่เห็ด
มาไงมาเห็บเห็บ
รู้หรอกว่าเห็บ
บอกว่าเห็บไง
คน
คุยต่อคุยต่อ
ไม่เกรงใจเขาเลย
ผมรู้หรอกว่ามันคือเห็บแต่ผมชอบเรียกว่ามันว่า
มันไม่ได้คือเห็บมันคือลูกเห็บ
เออ
ลูกเห็บ
ก็ลูกเห็บ ก็เห็บมันมีหลายหลายชนิดมีหลายขาที่ซึ่งอยู่กับหมา ลูกเห็บนั้นมันจะแตกตัวเป็นเล็กๆหลายตัว
ลูกเห็บมันคือลูกของเห็บ
เอา ซึ่งลูกของเห็บก็คือลูกของเห็บก็ผมจะอธิบายให้ฟังครับก็คือแบบว่า
ซึ่งลูกของเห็บก็คือลูกของเห็บ
ลูกเห็บ ซึ่งลูกของเห็บก็คือลูกของเห็บเพราะลูกของเห็บมันไปผสมพันธุ์กับอีกตัวหนึ่งมันก็ออกลูกมาอีกลูกมันโตมันก็ออกมาอีกมันก็ใส่กันจนแบบว่า บูมบูมบูมหนังหมาสะเทือนอะ
เฮ้ยเงียบๆมันคนอื่นอยู่ข้างหลังเลยนะ
บูมบูมบูมยูเกตเกตบูมบูมบูมยูเกตเกตบูมบูมบูมหนังหมาแบบยิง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  เห็นไหมล่ะหมามันโกรธไหมมันฟูขึ้นไหมล่ะ
เออ
บูมบูมบูมยูเกตเกตบูมบูมบูม เพราะขนาดสาเหตุที่หมาโกรธ
แสดงว่าตอนนั้นเห็บกำลังใส่กันอยู่ใช่ไหมครับ
สาเหตุที่ก็ใช่ครับสาเหตุที่หมาโกรธก็เพราะว่าเห็บ บูมบูมบูม กันนะครับ สามารถทำให้หมาเกิดการทะเลาะวิวาทกันและกัดเจ้าของได้ แต่ถ้าไม่อยากให้มันกัดก็คือการที่จะเอาเห็บมาให้มันดู
และเวลาแมวมันขู่คนอื่นแล้วหางมันขนลุกเหรอครับ
แล้วมันก็จะไล่กัดเห็บ ก็คือหมัดมันไปกัดเห็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อผ้าเรามายัง
มันแมวมันตกใจ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ในถุงพี่ ในอ๋อถุงใหญ่โอเค
พี่เอฟไม่ไปแล้วแหละฝนตก
ฝนตกแล้วก็กลับลงเอ้ยกลับบ้านพี่บ้าน
แล้วผมก็ได้กลับบ้าน
เดี๋ยวกินในย่างก่อน
กินได้ยัง
เอากินได้ยังอีกแล้ว
วันนี้
หนูก็จะไม่ได้กินข้าว
ไปส่งไอ้ต้า ชัวร์เลยแบบนี้นะ
ยัง
ไม่ บางทีไอ้ต้าบอกให้ตัวเองไปส่งก็ได้ ไม่งั้นตัวเองไม่แวะทางนี้หรอก
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได
ก็อีต้ามันก็คือคนที่
้
ถอดกางเกงตัวเองแล้วร้องไห้
เออ
ซึ่งมือของเขา
ไม่มีใครได้แกล้งมันเลย
เป็นมือมรณะที่อันตรายมากมือของเขาจะไม่สามารถควบ คุมเองได้ นอกจากมีสติเท่านั้น เขาจะควบคุมมือของเขาได้ แต่ถ้าไม่มีสติเริ่มงอแงเมื่อไหร่ มือของเขาก็จะทำเรื่องทะลึ่งทะลึ่งอย่างเช่นชักว่าวหรือแบบ
หรือแฟบ หรือ
แฟบจนน้ำเมือกไหล
โทรหาอาเบะให้มาหาตอนกลางคืน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งพอก่อน
แล้วก็ใส่กันกับอาเบะ เบิ่มเบิ่มเบิ่มกินกินกินเบิ่มเบิ่มเบิ่ม
สาเหตุที่เตียงสั่นเกิดจากชีต้ากับอาเบะใช่หรือไม่
ใช่ครับใครๆก็ตอบว่าใช่กันทั้งนั้น มีคนยกมือมา ไม่ใช่ ใครวะ
โอ้ยสะเทือนสะเทือน
แม่ไอตา ไม่พอไอตา
กับสถานที่ในบึงกาฬก็มีหลายอย่างก็คือแชมป์
ร้านโอลานนะครับ
ร้านโอออนเมืองไทยประกันชีวิต KATM เกี๊ยว พระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินี
หอนาฬิกาเก่า
หอนาฬิกาซึ่งไม่มีนาฬิกาเลย
วงเล็บเก่า
ในนาฬิกา
ไม่แต่ก่อนมี
อืมอืม
ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นจังหวัด แล้วก็ซึ่งก็ผ่านหลายอย่างก็นั่นก็คือ
โอ้
ร้านจำหน่ายเครื่องเขียนแบบเรียน
หรือร้านนกน้อย
นกน้อย นกน้อยมาเลี้ยงควายเท้า
แล้วเราก็ผ่านซุปเปอร์สโตร์ ควายกินเหล้านกเอี้ยงหัวโต น้อยมาเลย
นกเอียงมาเลี้ยงควาย
หัวโตได้ 1,000 กิโลหัวโตได้1,000 กิโลตัดเอาไปขาย
เอาตัดเอาไปพะโล้ ก็แซ่บเด้อครับเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เขาบอกเลยครับถ้าคุณฟังคุณลองเอาเพลงเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เพลงหมอลำเอาไปเปิดแข่งกับเพลงเกาหลี เกาหลีสามารถแพ้ได้เพราะเกาหลีมีแต่ท่าเต้นแบบบีบอยล็อกๆแต่หมอลำซิ่ง
ไม่รู้ตาไม่รู้นายพูดอะไรเลยนะครับ
ยืดขาใส่
ไม่รู้เขาพูดอะไรกัน
ไม่ไงหมอลำต่างชาติไม่เคยเห็นแต่เกาหลีเขาจะเต้นมาหมดทุกท่าแล้วเขาจะเคยเห็นหมดแล้วหมอลำคนยังไม่เคยเห็น
หมอลำเด้อใส่ทีนึงอะเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อถึงเกาหลีว้าวเลยอะทีนึง รูปหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ
อมไหนเลยกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่
เว้ย
เฮ้ยหยุดก่อน
กัน
no no
แล้วก็ใส่กันเลย
รู้ไหมที่สถานที่นี้มันอะไร
มันก็คือโรงพยาบาลเลยครับ
ครับ
พี่โอโม้วะเนี่ย
เฮ้ยมีแรงดันวิญญาณอยู่ข้างหลังตัวไหน
ใครๆก็พูดได้อะ มันมีตัวอะไรอยู่ด้านหลังก็ไม่รู้เนี่ย
โผล่มาถึง
โผล่มาดื้อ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 
ไม่ได้เอามิอะ อาเบกตัวม่วงวิ่งไล่รถ
อานาอีโนกาดิอานาอีโน
ถ้าเห็นอาเบะหัวม่วงวิ่งไล่รถน่ะทำยังไง
ฮะ
อ้าว
บ้า
วิ่งแบบ
บ้า
ว้าไหนรอฉันด้วยแบบพุ่งมาหาต้นไหนอย่างเดียวไหนรอฉันด้วย
กูไม่รอมึงหรอกหนีรถ
เราถึงที่หมายแล้ว
ไม่มีใครกล้าพูดหรอก
อ่า
เจอเบะมันจริงๆอ่ะ
เราถึงจุด save แล้วเราพอแค่นี้ก่อนนะครับ
บู ไหนเสร็จหรือยัง
เราก็
อยู่บ้านนู้น
วันนี้เราทำการ
บ้านไหน
ส่งตัวชีต้าก่อนนะครับก็ต้องตัดช่วงไปเป็นช่วงที่สอง
อยู่บ้านไหนกันแน่
ช่วง กินเนื้อย่างที่บ้านเพียบนะครับ
อยู่ไหนไม่เห็นมีเลย ใช่ครับ ไอ้พิซซ่ามันคือข่าวเลย ในเรื่องอากาศมันแปรปรวนฝนตกเจ้าของต้องขอจบรายการเพียงแค่นี้สวัสดีครับ ผมไม่ถ่ายอีก
อันนี้ครับนี่คือช่วงพิเศษนะครับตอนฝนกำลังตกหนักโอ้โคตรโคตรเลยครับ เปียกหมดเลยครับ แล้วกินเลไปด้วยครับตากฝนไปด้วยครับ
ผมไม่เปียกครับ
หนาว
ไม่ควรบอกแล้วว่าให้อยู่อย่างนี้
โอ้ยโอ้ยตกเองก็
ขนาดต้นนั่งก็ยัง
ตกเองก็ถ้าขี่เร็วๆอย่างนี้ฝนตกเหมือนกับลูกเห็บตกเลย ตอนนี้ ฝนกำลังทยอยตกมาใส่หัวพวกเรานะครับ
เฮ้ยอย่าก่อนลงนี่เดี๋ยวมัน
เราก็ต้องขี่ผ่านหน้าโรงเรียนการไปนะครับประตู 2 นะครับ
ดูแล้วก่อน
อืม อยากกินแม่งเลย
อ๋อเลมาแบ่งหน่อยดิมันเอาเทใส่มือ อ๋อเร็วๆเทใส่มือ อ๋อเร็วๆเอาดีๆ ดีๆเอามาเอามา เฮ้ย
ดาวันบอก
เดี๋ยวพอ
แมวตายพี่โอไม่เห็นเลย
วันนี้บอลแข่งกันรอบสุดท้ายบอลยูโร ถ้าจบเนี่ย
เทคืนทำไม
สเปนอะไรนะ
สเปนกับ
ใครจะกิน
เขา
นะ
เขาก็กิน
สเปนกับอิตาลีคิดว่าใครจะชนะ
สเปน
เป็นสูตรอิตาลีไม่ได้
อุ้ยตาย
แล้วเขาทำไม
เอาทุกคนดูนะครับสเปนจะชนะหรือเปล่านะครับ
มาให้เหลือ
ฝนตกแบบ
เรื่องก็ขึ้นเลย
โอ้ยเปื้อนจอ
เออ
โทรศัพท์ค่า iPhone
โจ๊กกับฮะ
ไม่เก็บข้าจะถ่ายจนถึงบ้าน ซึ่งตอนนี้มันมาได้เกือบ จะถึงแล้วอีกนิดนึง
นี่แหละมันอยากเข้าซอย ซอยก็รถเยอะ จะหลบกูจะรีบ
เอาเก็บขึ้น
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว โอ้ยเราตกใส่
โอ้ยลมพัดแม่
เอา
โอ้ยลมพัด
เอ้ยลมพัดน่ะ
ลมพัดแม่โอ้ยลมพัดกดกันแน่ ให้ดูด้วยจ้า
เฮ้ย
โอ้ยฝง
เอ้ยจะชะลอแล้วทำไมมันจะดู
ดูนี่นะครับ นี่คือไอติมโอ้ยลมพัดเฮ้ยอะไรอ่ะอู้ทำไมลมแบบนี้แรงนะ
นิ่งๆ เละแล้วเละแล้ว
ที่จับนี่มันเสิร์ฟครับลมพัด ทำไมเรามันแรงอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยฝนตกโคตรหนักเลย
โอ้
เร็วมาอยู่ตรงนี้จะไม่เป็นไรเพราะมันจะไปท่านลม
โอ้ตก
ท่านกดไว้ให้แต่ท่านจะขี่รถช้านี่แหละ
เอ้ยพวกบ้าไอพี่ตาคนคนเดียวอะ
เดี๋ยว
แต่ท้ายจะถึงวินาทีสุดท้ายเว้ย โอ้ยฝน
บายบาย
หาถูกวิการที่
โอ้ยไอ้พวกชั่ว
น้องตัว
โอ้ยเอามือกันกล้องไว้ก่อนโอ้ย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 เปียกหมดแล้วเสื้ออะไรเปียกหมด
ไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้นนะ เอามาบังไว้
นาย
ไหว
เดี๋ยวมันตกหนักมากเลย เปียกหมดเลยเปียกหมดเปียกหมดเอาให้จบเอาให้จบ
พอดี
โอ้ย แต่ละคนแต่ละคน โอ้ย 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 โอ้ยเปียกเปื้อนแว่นอะไรไปหมดทุกอย่าง เต็มเสื้ออ้าวแล้ว
พี่โดนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
โน้ตบุ๊กอยู่ข้างหลัง
แล้ว เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับช่วงพิเศษ